อุ้ยบิงตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินครับแล้วเครื่องบินก็เกิดเหตุเครื่องบินสั่นใหญ่เลยอะ
ใช่ เครื่องบินขึ้นนะเครื่องบินใช่
เครื่องบินขึ้นเหรอ ทำไมมันสั่นเหมือนเครื่องบินตกเลยอะ
เครื่องบินมันก็ขึ้นบินแบบนี้แหละ
นั่นไงนั่นไงทุกคนเครื่องบินขึ้นแล้วอุ้ย เครื่องบินขึ้นเรียบร้อย เรากำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศกันครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินที่ โล่งและก็ใหญ่กว้างมากแต่เครื่องบินลำนี้ดูมีอะไรแปลกๆด้วยนะบิง
อืม
ใช่ไหมเมื่อกี้เราได้ยินเสียงแปลกๆมาจากใต้เครื่องบินด้วย
อืม
ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาทางออกอยู่ครับ แต่ว่าอยู่บนเครื่องบินมันประตูมันจะปิดหมดออกไปไหนไม่ได้เดินไปหาที่นั่งนะครับอุ้ยเรามองข้างนอก เห็นไหมล่ะมัน
อุ้ย
อุ้ย
พ่อ อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะบิง
ทำไมไฟมันกระพริบอ่ะ
น่ากลัวแล้วว่าเกิดเรื่องน่ากลัวแล้วไฟกระพริบบิงต้องรีบไปนั่งที่ดีกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าเออ
กัปตันเขาบอกให้เรานั่งที่นะครับแล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยเอาละครับทุกคนระหว่างที่เราขึ้นบินไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่
เกิดเหตุเครื่องบินตกหลุมอากาศไฟกระพริบกระพริบเหมือนไฟกำลังจะดับ
เออ
น่ากลัวมาก
เฮ้ย
เฮ้ยข้างนอกเครื่องบินมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
เออ
อุ้ย
อุ้ยตัวอะไรสีแดงอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้ตาแดงๆอยู่ข้างนอกเครื่องบินอยู่ตรงปีกเครื่องบินบิงต้องหนีก่อนเฮ้ยบิงจะขึ้นไปแอบเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าหนูขึ้นไม่ได้อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะพ่อมันไล่ตามหนูด้วยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ บิงต้องขึ้นไปแอบข้างบน
หนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้
นั่นไงบิง แอบ
พ่อพ่อขึ้นได้ไหมล่ะ
พ่อก็ขึ้นไม่ได้สิบิงหาวิธีขึ้นเลยเออขึ้นกระโดดอึ๊บอึ๊บ
เดี๋ยวหนูต้องเปิดก่อน โอเคขึ้นได้แล้ว
อุ้ย อุ้ยไอตัวแดงๆมันตามบิงตลอดเลยอ่ะ
อ่า
บิง
หนูต้องมาแอบข้างบนพ่อก็ต้องแอบด้วย
แอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวพ่อแอบอุ้ยน่ากลัวมากมันแดงๆใหญ่เลยอ่ะ
เออ มันมีอะไรอยู่ตรงหน้าจอเราด้วย
ใช่อุ้ย เอาละครับตอนนี้น้องบิงนะครับแอบตัวสัตว์ประหลาดนะครับแอบอยู่ตรงที่เก็บกระเป๋า
ที่เก็บกระเป๋า
ใช่อยู่บนหัวบิงอย่าเพิ่งไปไหน
อุ้ยทำไมมันแดงๆแบบนั้นอ่ะ
อะไรแดง
อุ้ย
อุ้ยมันตามบิงมันมีตัวด้วย
ใช่
หนีไฟติดแล้วไฟติดแล้ว
อุ้ยไฟติดแล้ว
ไฟมาแล้วไอตัวนั้นหายไปเลยเนาะถ้าไฟติดอ่ะ
อืม มันกลัวไฟไง
ใช่
ต้องหาที่นั่งก่อน
บิงนั่งให้เรียบร้อยเลยครับโอเค
พ่อหาที่นั่งไม่เจอ
โอเค
<laughs>
ตอนนี้นะครับพ่อแบงค์กับน้องบิงก็อยู่บนเครื่องบินลำที่น่ากลัวมากๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้อุ้ยมีพิซซ่ามาเสิร์ฟด้วย
อุ้ยนี่ไงพิซซ่าหนูได้พิซ ซ่ามาแล้ว
โอเคมีพิซซ่ามาเสิร์ฟด้วยครับเอ้ยเครื่องบินลำนี้มันนานมากเลยเนอะเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนาะ
ก็ขึ้นเครื่องบินปกติก็นานแบบนี้แหละ
อุ้ยบิง บิงเกิดเหตุอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
สวัสดีทุกคน นี่คือเสียงของกัปตัน ตอนนี้พวกเราเกิดเหตุอีกแล้วเราจะต้องลงจอดฉุกเฉินกลางทะเลฮะ
ฮะ
เครื่องบินจะต้องลงจอดฉุกเฉิน
กลางทะเล
เฮ้ยแบบนี้ได้หรอ เราต้องรีบหาที่นั่งก่อน เอาละครับเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วครับ และน้องบิงกับพ่อแบงค์อ่ะต้องนั่งคนละที่กันด้วยนั่นไงเครื่องบินสั่นอีกแล้ว
ใช่
เอาแล้ว เครื่องบินสั่นเครื่องบินสั่น
ไฟจะดับไหมเนี่ย
ถ้าไฟดับไอ้ตัวนั้นมันก็มาอีกนะสิ
ใช่
ไม่เห็นลงจอดเลยเนาะน่าจะไม่จริงหรอกมั้ง
อ่า ใช่ใช่
ใครใครกันจะลงจอดกลางทะเลเนาะ
อ่า
เรื่องจริงไม่มีหรอก
อาจจะมีคนเปิดเสียงก็ได้อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย หรือว่าจริงอ่ะบิง
เออ
อุ้ย
ทำไมเป็นสีแดงอ่ะ ไฟไหม้
อุ้ยไฟไหม้เครื่องบิน โอ้โนกัปตันบอกโอ้โนเลยอ่ะไฟไหม้เครื่องบิน
พ่อลงมาเร็ว
บิงทำไงดีไฟไหม้เครื่องบิน
เราต้องรีบออก
ออกจากอุ้ยบิงบิงต้องเก็บกล่อง
เราต้องหยิบ ชูชีพ
ใช่เราต้องเอาชูชีพใส่คอไว้
โอเคเราใส่แล้ว
โอเคใส่ชูชีพให้เรียบร้อยบิง เนี่ยใส่แบบพ่อเนี่ย
โอเคเราใส่แล้ว
โอเคตอนนี้เราใส่ชูชีพแล้วเราพร้อมที่จะออกจากเครื่องบินยัง
พร้อมแล้วเราต้องหาทางออก
ไปตามมาตามมาหาทางออกก่อนเร็ว ตอนนี้ละครับเราหาทางออกจากเครื่องบินได้แล้วแล้วเราก็ต้องอยู่กลางทะเลนะสิ
ใช่
เฮ้ยนั่นไงกลางทะเลจริงๆด้วยเราต้องรีบว่ายขึ้นมา
ใช่เราต้องหาที่
บิงบิงบิงยืนบนนั้นแหละ
นี่ตรงนี้
โอเคยืนบนปีกโอเค
แล้วพ่ออ่ะ
พ่อก็มาแล้วนั่นไงหนูเห็นพ่อยัง
ยังไม่เห็นน่ะ
พ่อไปผิดทางหรือเปล่า
ไหนอะพ่อ
ขึ้นไปที่ปีก
อุ้ยมีเพื่อนตาย
ใช่
นี่ไงพ่อ
พ่อมาแล้วเห็นไหม
พ่อถือพิซซ่าทำไมอ่ะ
พ่อหิวนะสิ
ถือตลอดเลย
ใช่ ระวังฉลาม
โอ้ย
บิง มันมีฉลามด้วยเหรอ
ใช่
ระวังนะอย่าให้ใครตกน้ำกลางทะเลอาจจะมีฉลามอุ้ยอุ้ยบิง
อุ้ย พ่อต้องเดินมา
บิงพ่อตก
พ่อต้องเดินตามวูดพ่อ
อุ้ยเราต้องเดินตามเหรออึบอึบเร็วอีกนิดนึงฉลามฉลามฉลาม
ใช่ใช่ อุ้ยพ่อฉลามฉลาม
ฉลามมา
ฉลามมันไม่ตายก่อนเหรอ
ฉลามมาฉลามมาเราต้องเดินตามปีกเครื่องบินให้ทัน
ใช่ แม่เราตกน้ำตาย
เมื่อกี้บิงเห็นฉลามไหม
เห็นนั่นไงมันว่ายตามอยู่พอเราหันไปข้างหลังดิ
ฉลามว่ายตามอยู่เหรออุ้ยทุกคนฉลามว่ายตามเราอยู่
เนี่ย พ่อ
เหมือนฉลามดันเรือเลยอ่ะ ใช่ใช่บิงอุ้ยบิงเห็นฉลามชัดเลยอ่ะ บิงระวังนะระวังตกไปโดนฉลามนะ
โอ้ โหอุ้ยพ่อ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ขึ้นไปอยู่บนเกาะนี้ก่อน
ใช่ใช่
โอ้ยฉลามแต่ละเล่โลแต่ละล่าขึ้นมาไม่ได้บิงอย่าลงไป อุ้ยอุ้ยดูสิทุกคน ฉลามมันมารอโอ้ยบิ
โอ้ โอ้
งบิงฉลามมันขึ้น
ย ขึ้นได้ไงก่อน
อุ้ยโอ้ยต้องใช้ชีวิตในป่าแน่เลยอะ
พ่อรอหนูด้วย
บิงเราต้องอยู่ในป่า 99 วัน
พ่อรอหนูด้วย
บิงอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
บิงรีบมาเลย พ่อรออยู่
พ่อหนูเลือกตีไหม
สนุกมากเลยบิงเกมเนี้ย เอาชีวิตรอดจากเครื่องบินตกแล้วบนเครื่องบินมีอะไรไม่รู้น่ากลัวมากเลยเนาะ หลอนเลยสุดหลอนเลย
แล้วต้องทำอะไรต่อ
ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนั่นแหละ ต้องหาอาหารสิเนี่ย
โล
เขาให้เราค้นหาอาหารนะครับ
โล โลโล
ต้นไม้เหรอขึ้นต้นไม้บิงขึ้นต้นไม้ได้ปะ
ขึ้นได้อยู่
แล้วเราจะหาอะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะน่ะ
ในป่านี้จะมีอาหารอะไรอะ
อะไรอ่ะ
บิงเรามาอยู่ใกล้ๆกันดีกว่าเราอะ
ได้
ไหนอะบิงอยู่ไหนนี่ไง
อุ้ยหนูเจอแอปเปิ้ล
อุ้ยพ่อก็เจอแอปเปิ้ล
กินไปแล้ว
กินแอปเปิ้ลก่อน ตอนนี้นะครับเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะครับเพื่อหาอาหารให้เรียบร้อยไม่งั้นเราจะหิว
เราต้องมาอยู่ใกล้ๆต้นไม้ถึงเราจะได้แอปเปิ้ล อุ้ย พ่อมืดแล้ว
มืดแล้วสิ มืดแล้วสิทุกคนมืดแล้ว
พ่อมาอยู่นี่
เรายังไม่ได้จุดไฟเลยอะ
ใช่
ตอนนี้ผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินตกก็เหลืออยู่แค่4คนมีพ่อแบงค์มีน้องบิงแล้วก็มีเพื่อนเราอีก2คนซึ่งมีเพื่อนคนนั้นบาดเจ็บด้วย เลือดเหลือน้อยด้วยอุ้ย
ใช่ นั่น
ฝนตกฝนตก
ตกเราต้องเข้าถ้ำไม่งั้นเราจะเลื่อนรถหน้าพ่อ
เขาทำเหรอ ทำอยู่ตรงไหน
พ่อหนูบอกว่าพ่อต้องอยู่รวมกันไง
ใช่พ่อขอโทษ
พ่อจะตายแล้วเนี่ย
พ่อเดินไปถ้ำไม่ถูกเลยอะ
มา พ่อหาทำไม่เจอพ่อว่าจะตาย นี่
โอ้ยโอ้ยหาถ้ำเจอแล้วเกือบตาย
พ่อมีเพื่อนตาย
อุ้ยมีเพื่อนตายอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งคนที่บาดเจ็บอะ ตัวแตกไปแล้ว ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะครับเพื่อหลบฝน และตอนนี้ก็เช้าแล้วแน่เลยเช้าไหมยังไม่เช้าเลยอุ้ยเราต้องเดินในถ้ำเหรอ
ใช่
เอาละครับเราต้องหนีเอาชีวิตรอดอยู่ในถ้ำลาวาแน่ๆเลยอะ บิงมันเริ่มน่ากลัวแล้วเนาะ เราสู้ต่อไหม
สู้ต่อ พ่อเราไปทางนี้ เราต้องเดินเร็วๆเลย
เหรอ
เร็วที่สุดเลยห้ามเดินนะเราต้องกระโดด ถ้าเดินเราตกลาวาไปแล้ว
โหพ่อเดินไม่ค่อยเก่งซะด้วย
พ่อหนูมาถึงนี่แล้วนะ เออ พ่ออยู่ท้ายสุดแล้วนะเนี่ย
กับพ่อเดินไม่เก่งเป็นฮอบบี้ไง
พ่อมาสิสีดาหนูเล่นให้ไหม พ่อเขาไปที่อื่นกันแล้ว ไปตรงนี้
ไปทางไหน
นี่ไงตรงนี้เราต้องอยู่รวมกัน
หนี
สอง
ก่อนที่ถ้ำจะถล่มอ๋อถ้ำนี้จะถล่ม นั่นไงมันถล่มแล้ว
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราโดดไว้โดดโดดโดดออกอีกข้างหนึ่ง
โอ้ โอ้ย
อุ้ยเช้าแล้วบิง อุ้ยบิง
อู้
หนี
นี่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 
หนี ไอตัวนั้นที่อยู่บนเครื่องบินมันมา หนีหนี
พ่อเขาทำ
อุ้ยหนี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 เข้าถ้ำหนีเข้าถ้ำ
พ่อเขาทำ ทางนี้
ตัวที่อยู่บนเครื่องบินตามพวกเรามา
ทางนี้ทางนี้
อุ้ยมันขับวงกต
พ่อพ่อ
โอ้ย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 มันเป็นเขาวงกตบิงบิง
พ่อมาทางนี้ พ่อมาทางนี้
บิงรอพ่อด้วย
นี่นี่นี่ทางนี้
บิงรอพ่อด้วย พ่อตามบิงอยู่บิง อุ้ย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 โอ้
นี่นี่
ยพ่อโดนพ่อโดนบิงบิงบิงหนีไปก่อน
อ้าวพ่อตาย อยู่นี่
บิงหนีไปบิงหนีไป บิงหนีไปเลย ไปบิงหนีไป
เราอยู่ตรงนี้ พ่อมาตรงนี้ พ่อจะซื้อเหรอ อุ้ย
ทุกคนครับพ่อแบงค์ตายแล้ว บิงยังรอดอยู่เหรอ
ได้เจอ
บิงเก่งมากเอาละครับทุกคนและตอนนี้นะครับพ่อแบงค์ก็กลับมาช่วยน้องบิงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พ่อแบงค์โดนตัวปีศาจ ทำร้ายพ่อแต่พ่อไม่ตายครับพ่อยังอยู่รอด เขาให้เราไปหาไซเรนเหรอหาที่ไหนอะก่อนที่จะสายเกินไปมีเวลาด้วยเขาให้เราหาไซเรน
ไม่ทำไม ก่อน พ่อตอนนี้หนูนำคนเดียวเลย
ไซเรนวินไม
นี่เหรอนี่เหรอไม่ใช่นี่มันไม้
ใช่ปะ เนี่ยคือนี่คืออะไรอะ
ไม้ไม้ไม้
จะหมดเวลาแล้วทุกคน
ไม่ออกถ้ำ
เรายังหาไม่เจอเลย
พ่ออย่าเดินไปไกลสิ หนูหาพ่อไม่เจอแล้วนะ
นี่ไงเสียงมันดังขึ้นแล้วจะหมดเวลาแล้วบิง สายเกินไปแน่ๆเลยอะ ทุกคนพวกเราต้องแย่แล้วจะหมดเวลาแล้ว4 3 2 1 0เราหาไซเรนวิงไมไม่เจอ
3 2 1 0
เราผิดพลาดแล้วหมดเวลา แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอ่ะ
เราไปหาตรงนู้นกันไหม
ใช่ไปดูตรงเครื่องบินสิ อุ้ยบิงเหลือเราสองคนแล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะขอดูก่อน ใช่เหลือเราสองคน
เหลือแค่เราสองคน
เพื่อนตายไปแล้วคนหนึ่ง Oh my god Oh my god
นี่ไงซากเครื่องบิน
My god
อุ๊ย เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วหาไม้หาไฟ
นี่ไง
อ๋อไม้อันนั้นไง3อัน
เราเจอหนึ่งอันแล้ว
ที่เราเจออ่ะ
พันยายอยู่ตรงนู้น
เราต้องเก็บไม้เพื่อตั้งแคมป์ โอเค2อันแล้ว
แล้วหนูจำได้ว่ามันอยู่ในป่าด้วยอ่ะ
อีกอันนึงอยู่ในป่า
ใช่พ่อตามหนูมา ตรงไหนสักที่นี่แหละที่มันวาวาวอ่ะ
ใช่มันมีเสียงวาวๆอยู่
ถ้าช่วยดูด้วยนะ
จ้ะ
นั่นไง
เจอแล้วเหรอ
ใช่ นี่
ไหนพ่อเก็บมั่งอ่ะบิ๊กเก็บ
อ่ะ
โอเคเก็บไม้แล้วเก็บฟืนแล้ว Good job
อยากออกแล้วอ่ะ
อุ้ย ทุกคนเรารอดแล้ว เราได้จุดไฟแล้ว บิงเก่งมากบิงอย่าเอาเดี๋ยวไฟโดนเผาตัวเอง
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ พ่อหนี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 
ไอตัวนั้นมันอยู่ในกองไฟ
หนีพ่อหนีสิ
ไอตัวนั้นมันอยู่ในกองไฟ
พ่อไม่หนี
มันตามมาไหมอุ้ยเกาะนี้ไฟไหม้เลย หลังจากที่เราเก็บฟืนมาจุดไฟอะเกาะไฟไหม้ต้นไม้ไฟไหม้หมดเลย หนีลงน้ำ โอ้โหต้นไม้พังหมดเลย หนีลงน้ำหนีตรงไปที่ปีกเครื่องบิน
ห้ามลงน้ำพ่อห้ามลงน้ำเลย
ห้ามลงน้ำห้ามลงน้ำแต่ต้องไปที่ปีกเครื่องบินต้นไม้ไฟไหม้หมดแล้ว โอเคยืนอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้โหไฟไหม้หมดเลยบิงดูสิ ไฟไหม้เกาะ โอ้โหมีแต่ควันไฟอะ
น้ำไปไหน ลงน้ำไปหาข้างบนตรงนู้นเหรอ
ยังรอแป๊บนึง
งั้นเราตาย
รอแป๊บนึง
เฮ้ยสว่างแล้ว
สว่างแล้วทุกคนสว่างแล้วจะได้เจอทางออกยัง อุ้ยบิงข้างบนนั้นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง
เออ
โอ้ยเราได้ออกยังมีคนมาช่วยไหมดูสินั่นไง ทุกคนมีเรือมาช่วยแล้ว
เออไงเรือ
มีเรือมาช่วยเราแล้ว เรือมาเรือมารีบโบกเลย ก่อนที่เขาจะได้ยิน
เรือเรือเรือ
เราต้องรีบจ้ำกระโดดไปรอบๆเกาะให้เรือได้ยินเสียงเราเรือเรือ อุ้ยเรือมันไปไวมาก อุ้ยหายไปแล้วอะ
อ้าว
ช่วยด้วยเราข้ามไปฝั่งนู้นเลย
พ่อไปฝั่งนู้นเดี๋ยวหนูไปฝั่งนี้
โอเค อุ้ยแต่ตรงนี้มันมีไฟอยู่สิ
ไม่ไงใช่ไหมไม่ใช่
โอ้ข้างในนี้
นั่นไงนั่นไงพ่อมันอยู่ตรงนู้น
โอ้เรือมาแล้วเรือมาแล้วบิงกระโดดเลยบิงกระโดด บิงกระโดดไว้บิงกระโดดไว้
เรือหยุดแล้วเรือหยุดแล้ว
เรือจอดยัง
เราต้อง กระโดดจากตรงนี้ไปเราต้องออบบี้ไป
โอเคบิงรอพ่อด้วยเราจะได้ขึ้นเรือแล้ว เร็วๆไฟกำลังไหม้มาแล้ว ขึ้นเรือยอชต์เพื่อหลบหนีไปบิงโดดไป โอเค ไปเดินไปครับเดินไปแบบนี้แหละ
พ่ออย่าตกน้ำเด็ดขาดเลย ห้ามตกเด็ดขาด
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเดินยากมากบิง
ไม่งั้นพ่อจะตาย
อุ้ยโอ้ยไม่เป็นไรบิงหนีขึ้นไป
อ้าว ไป
บิงหนีขึ้นเรือไป
เย
เย้
้
ทุกคนน้องบิงรอดแล้วน้องบิงคือผู้ชนะในแมปเครื่องบินตกกลับสนามบินได้แล้วเย้ โอเคครับทุกคนเกมนี้สนุกเหมือนกันเนาะตื่นเต้นเร้าใจแล้ว
ใช่
มีตัวหน้าตาแดงด้วย งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบา ย